สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็ตามคำเรียกร้องนะคะ พอดีว่า episode ที่แล้วแอดหวานพูดเรื่องที่แฟนคลับของน้องลีโออูก็ได้ฟ้องนะคะ แฟนคลับที่ก็ในในข่าวเขาก็เขียนว่าเป็นแฟนคลับของน้องเจ้าลู่ซือนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวศิลปินเนี่ยอย่างน้องลีโออูกับน้องเจ้าลู่ซือเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละเพื่อนๆเขาไม่ได้มีอะไรกันหรอกแต่ว่าแฟนคลับอ่ะค่อนข้างที่จะแรงนั่นเองนะคะ การดุกันหรืออะไรการถ่ายทำอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบอายุใกล้เคียงกันเยอะ แล้วก็ความสนิทกันก็เยอะ บางทีแล้วอย่างเรากับเพื่อนเราเนี้ยก็มีบางครั้งที่เราก็ขึ้นเสียงดังก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ต้องนึกถึงความจริงณจุดนี้ด้วย แล้วทีนี้พอมันบานปลายปุ๊บนะคะก็กลายเป็นว่า แฟนคลับบางคนก็รู้สึกไม่พอใจนะคะก็พยายามจะขัดขวางแล้วก็แบบประกาศไว้ก่อนเลยว่าไม่ยอมให้สองคนนี้ได้จะมาร่วมงานกันอีกนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายในวงการบันเทิงจีน เพราะว่าน้องๆเขาอายุยังน้อยไงมันมีโอกาสที่จะได้พบกันนะคะ สร้างผลงานใหม่ๆให้พวกเราได้ดูในอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็บางท่านก็รู้สึกว่าโอ้โหพูดจาในคอมเมนต์ก็โจมตีเยอะนะคะ ก็บางทีถ้ามีคำหยาบเยอะแอดหวานก็ไม่ได้ปล่อยออกมาเช่นเดียวกัน ทีนี้เพื่อนๆก็อยากจะให้แอดหวานนั้นเล่าเรื่องของคุณดีแลนหวังกับน้องอีซูซินให้ฟังบ้างนะคะ ซึ่งสำหรับในกรณีนี้จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเพื่อนๆ เพราะว่าในบรรยากาศของการเขียนข่าวในประเทศจีนเนี่ยในกรณีของดีแลนหวังนะคะที่ฟ้องห้าแฟนตัวยงของน้องอีซูซินเนี่ยมันมีมันมีแบบบรรยากาศออร่าของความที่หวังเฮอร์ตี้หรือว่าดีแลนหวังเองเนี่ยเหมือนจะไม่พอใจตัวของน้องอีซูซินด้วยนะคะบรรยากาศมันจะมันจะแปลกๆในเนื้อข่าวอะไรแบบนี้เดี๋ยวแอดหวานเอามาฝากทั้ง หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment เอามาฝากทั้ง Sohu Entertainment แล้วก็เอามาฝากทั้งแฟนเพจนะคะบันเทิงเอ่ออะไรนะข่าวสารบันเทิงจีนนะคะของในประเทศไทยด้วยนะคะเอามาฝากทั้งสามแพลตฟอร์มกันเลยค่ะเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะแพลตฟอร์มแรกนะคะเขา เขาพาดหัวข่าวไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะที่ผ่านมาค่ะว่าหวังเฮอร์ตี้นั้นฟ้องแฟนตัวยงนะคะของอีซูซินก็บอกว่าใช่นะพวกคุณนะอ่านถูกต้องแล้วนะคะหวังเฮอร์ตี้ฟ้องห้าคนในคราวเดียวกันเลยก็สำหรับข่าวใน หนึ่งหกสาม ดอท คอม นะคะข่าวนี้เขาเขียนว่าสงครามแฟนคลับในวงการบันเทิงนั้นเกิดความลุกลามจริงๆแล้วเนี่ยดีแลนหวังฟ้องแฟนๆนะคะของอีซูซินถึงห้าคนในคราวเดียวเลยความคับข้องใจและความเกลียดชังประเภทใดที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้พายุแห่งกฎหมายนี้นะคะเมื่อเร็วๆมานี้ความขัดแย้งระหว่างดีแลนหวังและแฟนๆของอีซูซินทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งและทั้งสองฝ่ายก็เข้าสู่เกมทางกฎหมาย ตามข้อมูลสาธารณะบนอินเทอร์เน็ตนะคะ หวังเฮอร์ตี้ได้ฟ้องบัญชีผู้ใช้ ห้า รายที่เกี่ยวข้องกับอี้ซูซินพร้อมกันรวมถึงแฟนคลับ V สีแดง สอง รายนะคะ แฟนคลับทั่วไป หนึ่ง ราย แล้วก็แฟนคลับที่เดินผ่านไปมานะคะ อีกหนึ่งรายค่ะ แล้วก็แฟนคลับที่เป็นแบบคู่ ซี พี เคมีนะคะ อีกหนึ่งราย บัญชีเหล่านี้เนี่ยถูกกล่าวหาว่าโพสต์ข้อความดูหมิ่นนะคะ หวังเฮอร์ตี้มาเป็นเวลานานแล้ว แล้วก็ยังคุกคามครอบครัวนะคะ ของดีแลนหวังอีกด้วยค่ะ โอ้โห ไปกันใหญ่เลยนะคะ ในเวลาเดียวกันนี้เองค่ะ อี้ซูซินเองก็ยังได้ฟ้องแฟนคลับตัวยงนะคะ ของดีแลนหวังอีกด้วยค่ะ ต้นตอของสงครามแฟนคลับครั้งนี้นะคะ สืบย้อนไปได้ถึงตอนที่ทั้งสองคนนะได้ร่วมงานกันนะคะ ในเรื่องของรักของข้าในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งอี้ซูซินนั้นก็ถูกกล่าวหาว่าทาหน้าดำนะคะ ก็คือคำว่าทาหน้าดำมันเป็นสำนวน ซึ่งแปลว่าหน้าบึ้งหน้าตึงมากๆ ในระหว่างที่ทำการไลฟ์สดอยู่นะคะ แล้วก็ชอบแย่งตำแหน่งให้เด่นๆนะคะ ในขณะที่ต้องออกอีเวนต์คู่กันกับหวังเฮอร์ตี้ค่ะ ซึ่งนะคะแฟนๆของอี้ซูซินนั้นนะคะ ก็จะดูถูกอัลบั้มนะคะ ภาพของหวังเฮอร์ตี้ แล้วก็กล่าวหาว่าเขาน่ะไม่คู่ควรกับบทบาทนี้นะคะ ในเรื่องของรักของข้าละค่ะ นี้บรรดาแฟนตัวยงของอี้ซูซินนะคะ ที่ถูกฟ้องร้องก็ถูกกล่าวหาว่าโจมตีหวังเฮอร์ตี้ แล้วก็มีแฟนเก่าแบบมือสมัครเล่นของเขาเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ แล้วก็เผยแพร่ข่าวลือลามกอนาจารเกี่ยวกับตัวศิลปิน มีการเปิดแชทกลุ่มนะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรม Photoshop ตัดต่อภาพ แล้วก็ใช้ประเด็นเกี่ยวกับสิทธิสตรีมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจค่ะ คำพูดเหล่านี้ก็ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาทส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ยังถูกศาลระบุว่านะคะ มันก็ผิดจริงๆตามการหมิ่นประมาทด้วยนะคะ ก็มีคำถามว่าเมื่อไหร่สงครามแฟนคลับครั้งนี้จะจบสิ้นลง ทั้งสองฝ่ายนั้นจะสามารถจับมือแล้วก็สร้างสันติภาพกันได้หรือไม่นะคะ เขาก็บอกว่าพวกเราก็ต้องมารอดูกันค่ะ ทีนี้ไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ แพลตฟอร์มนี้ก็ค่อนข้างยาวนิดนึง Sohu Entertainment นะคะ ในที่สุดนะคะ หวังเฮอร์ตี้ก็แสดงความไม่พอใจของเขาออกมา เขาไม่ได้พูดถึงอี้ซูซินเลยในทุกประโยคของเขา แล้วก็ชี้ต่างๆนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นไปที่อี้ซูซินในทุกประโยคค่ะ โอ้โห อันนี้ก็เกิดขึ้นหัวแรงมากๆเลยนะคะ คือประมาณว่าบอกพวกเราเป็นในๆว่าศิลปินไม่ถูกกันนะ เอาละค่ะ เรามาดูเนื้อข่าวจากทางนี้กัน เขาบอกว่าหลังจากที่เห็นสิ่งที่ดีแลนหวังทำเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย หลายคนก็รู้สึกว่านี่เป็นการแสดงออกถึงความไม่ยอมรับของเขาที่มีต่ออี้ซูซิน และแฟนคลับของอี้ซูซิน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรเกินเลยเนี่ยด้วยบุคลิกของเขา เขานั้นนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเกินเลย เขาก็ไม่อยากจะก่อให้เกิดความขัดแย้งอันใหญ่โตแน่ๆ ทีนี้เมื่อมีข่าวเชิงลบมากมายกระจายไปทั่ว เขาก็ยังคงนิ่งเงียบตลอดเวลา บางคนคิดว่าเขาเสียใจนะคะ กับแฟนคลับมากเกินไป ที่ทำแบบนี้ขณะที่คนอื่นๆคิดว่าการกระทำเช่นนี้จะทำให้แฟนๆของอี้ซูซินมีความก้าวร้าวมากยิ่งขึ้นเมื่อเผชิญกับข้อโต้แย้งดังกล่าวเนี่ยเขาก็ยังคงนิ่งเฉย ขณะที่บางคนต้องการให้สถานการณ์มันบานปลายไปเรื่อยๆ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยเขานั้นนะคะ เขาก็คือดีแลนหวังเนาะก็เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมา แล้วก็จัดการดำเนินการฟ้องร้องบล็อกเกอร์อินเทอร์เน็ตที่ชื่อว่าหนานเต๋อด้วยนะคะ ชื่ออาจจะเป็นชื่อแบบนามแฝงนะเพื่อนๆหนานเต๋อนะคะ เรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอี้ซูซินเลย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยความขัดแย้งส่วนใหญ่กลับเกิดจากอี้ซูซินและแฟนๆของอี้ซูซิน มันเกิดอะไรขึ้นหรือ หรือถ้าเขากลายเป็นคนโหดร้าย เขาจะลืมมิตรภาพที่ผ่านมาของเขาสองคนไปได้จริงๆหรือ ก็ไม่มีการนะคะ ไม่มีใครโต้ตอบกัน ไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับมัน ก่อนหน้านี้มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วแวดวงว่าอี้ซูซินนั้นมีนิสัยอารมณ์ร้าย เพื่อค้นหาความจริง ผู้คนจำนวนมากจึงตรงไปหาหวังเฮอร์ตี้ เพื่อดูว่าเขานั้นจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อเป็นเรื่องอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายของผู้อื่น เขาก็ยังมีสติสัมปชัญญะมากในเรื่องนี้ เขารู้ว่าทั้งสองฝ่ายเป็นเพียงแค่คู่เคมีนะคะ ซี พี ที่ถูกผูกมัดโดยผู้อื่น จริงๆแล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่แท้จริงเลยในเวลาเดียวกันเขายังรู้ด้วยว่าใน เอ่อ circle นะคะ ก็คือบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราต้องเรียนรู้ที่จะมีสติปัญญาทางอารมณ์สูง แล้วก็ต้องพูดจาสุภาพ ดังนั้นเขาจึงไม่เคยพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับอี้ซูซินในเรื่องนี้เลย แต่เห็นได้จากรายละเอียดหลายประการว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วตัวอย่างเช่นในงานเว่ยปัวไนท์ที่จัดขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เกิดฉากที่มีชื่อเรียกขึ้นว่าอี้ซูซินเดินผ่านหน้าหวังเฮอตี้ โดยที่ทั้งสองคนนั้นนะคะ เรียกได้ว่าคือไม่ได้หลบก็จริงแต่ก็ไม่ได้ทักทายกันนะคะ นี้เมื่อนั่งที่ของเขาแล้วเขาก็ไม่คิดที่จะเงยหน้าขึ้นมาทักทายอี้ซูซินเลย มันคุ้มค่าที่จะกล่าวถึงว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ทำเช่นนี้ในตอนนั้น แม้กระทั่งป่ายลู่และเจ้าลู่ซือที่อยู่ข้างๆเขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆในเรื่องนี้เลย เรื่องนี้ยังทำให้อี้ซูซินรู้สึกอับอายมากอีกด้วยจะเห็นได้จากแผนที่ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องว่าระยะทางระหว่างที่นั่งของเธอและหวังเฮอร์ตี้ค่อนข้างไกล และไม่จำเป็นต้องผ่านตรงนี้ แต่ว่าอี้ซูซินก็ยังคงเลือกที่จะอ้อมไป เรื่องนี้ทำให้ผู้คนสงสัยเช่นกัน บางทีเธออาจจะรู้ว่าความนิยมของเธอลดลง ดังนั้นเธอจึงอยากสร้างความนิยมผ่านคู่เคมีของทั้งสองคนขึ้นมาบ้าง อย่างไรก็ตามหวังเฮอร์ตี้ไม่ได้ตอบสนองต่อเรื่องนี้เลยบางคนอาจจะพูดว่าเขาไม่ใช่คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ต่ำ แล้วเขาจะทำให้อี้ซูซินต้องอับอายได้อย่างไรกัน หรือความสัมพันธ์ของทั้งคู่อาจจะไม่ดีเท่ากับที่ทุกคนนั้นคิด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการคาดเดาต่างๆนานาจากทุกคน เขาก็ยังคงนิ่งเฉยแล้วก็ไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้เรื่องระหว่างทั้งสองกลายเป็นประเด็นร้อนอีก จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ชื่อของเขาและชื่อของอี้ซูซิน จึงถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันอีกครั้ง เหตุผลที่พวกเขามาผูกติดกันคราวนี้เป็นเพราะว่าเขาฟ้องร้องบล็อกเกอร์อินเทอร์เน็ตที่ชื่อว่าเตอร์จือหากคุณเปิดบัญชีโซเชียลของบล็อกเกอร์ทางอินเทอร์เน็ตรายนี้ คุณจะพบว่าเขามักเล็งเป้าไปที่อุตสาหกรรมบันเทิง ซึ่งบางคนก็เป็นคนดังที่มีปริมาณการจราจรสูง แล้วก็แสดงความคิดเห็นสารพัดเกี่ยวกับคนเหล่านี้ บางทีเขาคิดว่าเขาจะได้รับความนิยมในระดับหนึ่งด้วยวิธีนี้ แต่เขาไม่คาดคิดว่าหวังเฮ่อตี้จะฟ้องร้องเขาโดยตรง เมื่อเผชิญพฤติกรรมของอีกฝ่าย วิธีที่เขาใช้คือที่จะปกป้องตัวเองอย่างบ้าคลั่งเนี่ย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมหวังเฮอตี้ถึงจุกจิกกับเรื่องนี้มาก จริงๆแล้วเขาไม่ได้ใจกว้างในเรื่องนี้ หรือว่าสิ่งที่อีกฝ่ายทำมันมากเกินไปกันแน่ ทำไมเธอถึงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกับอี้ซูซินเลยล่ะ การยอมรับผิดนะ ไม่มีใครใส่ใจ เป็นเพียงการฆ่าไก่เพื่อให้ลิงตกใจใช่หรือไม่เมื่อทางด้านเตอร์จื่อนั้นรู้เรื่องนี้ เขาก็เริ่มโพสต์เรื่องราวอย่างตื่นตระหนกในบัญชีโซเชียลมีเดียของเขา บทความเหล่านี้ทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่าเขาถูกแทงข้างหลัง เขายังได้กล่าวถึงความไว้วางใจที่เขามีต่อหวังเฮอตีก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะแล้วก็ความรู้สึกว่าเขานั้นจะไม่มีวันตกต่ำลง เมื่อดูจากภาพเหล่านี้แล้ว ทุกคนคงคิดว่าหวังเฮอตีเป็นคนคับแคบในเรื่องนี้แต่เป็นเช่นนั้นจริงๆหรือไม่ ตราบใดที่คุณดูการอัปเดตที่เตอร์จื่อได้โพสต์ก่อนหน้านี้โดยละเอียด คุณจะพบว่าเขามักชอบในสิ่งต่างๆเกี่ยวกับดาราชายคนอื่นๆ เพื่อเอาใจชาวเน็ต และก่อนหน้านี้เขามุ่งความสนใจไปที่หวังเฮอตี้เป็นส่วนใหญ่ ตราบใดที่บัญชีโซเชียลของอีกฝ่ายได้รับการอัปเดต เขาจะชี้ไปที่รูปภาพเหล่านั้นทันทีเขาดูภาพที่หวังเฮอตี้โพสต์ แล้วชี้และแสดงความเห็นเล่ากับว่ามันเป็นพฤติกรรมของหนังร่าน แต่เมื่อผมดูภาพเหล่านี้แล้วผมก็คือบล็อกเกอร์ผู้เขียนข่าวเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าไม่พบสิ่งปกติอะไรเลย มันเป็นเพียงแค่การกระทำของนักแสดงชายที่ให้ความร่วมมือกับช่างภาพเท่านั้นเมื่อเผชิญกับการกระทำปกติเหล่านี้เขาก็หยิบยกมาล้อเลียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งก็ทำให้แฟนๆของดาราเหล่านี้โกรธเล็กน้อยเป็นธรรมดา เมื่อเผชิญกับความโกรธของแฟนคลับดาราเหล่านี้เตอร์จื่อก็ไม่ได้ใส่ใจเลย โดยคิดว่าดาราเหล่านี้คงไม่ใส่ใจการกระทำของเขาแน่ๆในขณะที่เขาคิดว่าสามารถอาศัยการจราจรในลักษณะนี้ต่อไปได้ หวังเฮอตี้กลับตัดสินใจที่จะไม่ทนต่อสิ่งนี้อีกต่อไป เมื่อเตอร์จีเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มโกรธ เขาคิดว่าเขาคงจะกลัวนิดหน่อย แต่เขากลับพูดเพียงว่า ฉันไม่รู้จริงๆว่าฉันทำผิดอะไร ถึงทำให้คุณอารมณ์เสียขนาดนี้ จากที่เขากล่าวเราสามารถบอกได้ว่าเขารู้สึกเสมอว่าเขาไม่เคยทำผิด แต่สิ่งที่ฉันอยากจะพูดก็คือ เมื่อเขาทำแบบนี้ก็เขาได้คำนึงถึงความรู้สึกของเหล่าดาราเหล่านั้นจริงๆหรือไม่ ลองมองตนเองเป็นพวกเขาและคิดดู ดาราคนไหนจะอยากให้คนอื่นคุยเรื่องของตัวเองมากขนาดนี้ เมื่อเผชิญกับพฤติกรรมของหวังเฮ่อตี้ ชาวเน็ตจำนวนมากรู้สึกมีความสุขมาก ในขณะเดียวกันพวกเขายังเชื่ออีกว่า ผู้คนประเภทนี้ควรได้รับการโจมตีทางกฎหมายที่รุนแรง เพื่อที่พวกเขาจะไม่ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกต่อไปหลังจากเห็นว่าความคิดเห็นของสาธารณชนบนอินเทอร์เน็ตไม่ได้เป็นประโยชน์กับเขาเลย เตอร์จื่อก็เกิดอาการตื่นตระหนกและเริ่มถ่ายทอดสดนะคะไลฟ์สดค่ะ เพื่อขอโทษทันที ในเวลานี้หลายคนอยากรู้ว่าหวังเฮอตีจะให้อภัยพฤติกรรมของเขาหรือไม่ในความเป็นจริงเราสามารถเรียนรู้สิ่งหนึ่งจากปฏิกิริยาของเขาได้นั่นก็คือ เขาอาจต้องการฆ่าไก่ให้ลิงดู ทำไมผู้คนถึงคิดเช่นนั้น เพราะเขาไม่ได้ให้การตอบรับใดๆต่อคำขอโทษของเตอร์จือ แต่เปิดเผยรายชื่อหลักฐานบางอย่างโดยตรง เมื่อเห็นรายการรวบรวมหลักฐานนี้ ทุกคนก็เข้าใจสิ่งหนึ่งนั่นคือ ความสัมพันธ์คู่ ซี พี ของเขากับอีซูซิน มีแนวโน้มที่จะพังทลายลง และยังเผยให้เห็นถึงความไม่เต็มใจของเขา ที่จะปล่อยให้คนอื่นเชื่อมโยง ทั้งสองเข้าด้วยกันอีกครั้ง โดนบังคับให้โทษคนอื่น แฟนๆก็เลยตามเจ้าของตัวจริงไป มีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในวงการบันเทิงในปัจจุบัน นั่นก็คือนักแสดงหลายๆคนที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำมักจะมีความผูกพันกันอย่างอธิบายไม่ถูก และกลายเป็นคู่รักกันโดยตรงในสายตาของคนอื่นๆ ในเรื่องนี้แม้กระทั่งดาราบางคนที่ได้ประกาศไปแล้วว่ามีคู่ก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นอกจากนี้ยังมีแฟน ซี พี สุดโต่งอีกจำนวนหนึ่งที่ไปที่บัญชีโซเชียลมีเดียของดาราคนอื่นๆโดยตรง และขอร้องให้คนเหล่านี้ออกไปอย่างฉลาด ถึงตรงนี้บางคนอาจอยากถามว่าเนื่องจากพวกเขาถูกบังคับให้เป็นคู่เคมีกัน ทำไมพวกเขาจึงไม่ชี้แจงให้ชัดเจนเลยล่ะว่าเขาอ่ะไม่อยากที่จะให้พูดถึงในลักษณะนี้อีกต่อไป อาจเป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาต้องการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากแนวทางนี้แต่ไม่อยากจะได้รับผลกระทบในทางใดทางหนึ่ง ในโลกนี้จะมีสิ่งดีๆมากมายได้อย่างไร มันมีทั้งสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ ความจริงแล้วไม่ใช่ว่าดาราเหล่านี้ไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนี้ แต่พวกเขาเพียงไม่กล้าที่จะทำเท่านั้น มิเช่นนั้นอาชีพการงานของพวกเขาจะได้รับผลกระทบ พวกเขาชัดเจนมากว่าด้วยวิธีนี้เท่านั้น ที่พวกเขาจะสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ฟังได้ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับหวังเฮ่อตี้จริงๆ นับตั้งแต่เขากับอี้ซูซินร่วมงานกันในเรื่องของรักของข้า เขาพบว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม เขานั้นจะถูกดึงชื่อไปมีส่วนร่วมกับอี้ซูซินเสมอ ในตอนแรกเขาไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆในเรื่องนี้ เนื่องจากทั้งสองจะต้องส่งเสริมงานที่เกี่ยวข้องกัน ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้พวกเขาคู่ควรกับความพยายามของเหล่าบรรดาลูกเรือทั้งหลาย หลังจากการแสดงได้รับความนิยม เขาก็มีความคิดในหลายๆด้านเช่น การรักษาระยะห่างจากอี้ซูซิน แต่ก็เห็นชัดเจนว่าความคิดของเขานั้นไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้การกระทำหลายๆอย่างที่ตามมาของอี้ซูซิน ยังทำให้เขาไม่พอใจอย่างมาก และทั้งสองยังมีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับตำแหน่งของพวกเขาอีกด้วยเป็นที่ชัดเจนว่าอี้ซูซินทำอะไรผิด และเอาตำแหน่งของคนอื่นมาแทนตัวเอง แต่แฟนๆของเธอกลับระบายความโกรธทั้งหมดไปที่หวังเฮอตี โดยคิดว่าเขาไม่มีความเป็นชายเลยแม้แต่น้อย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคำกล่าวหาของแฟนๆ เขาคิดว่าเขาควรอดทนกับมันสักหน่อยในตอนแรก แต่ต่อมาเขาก็พบว่าสิ่งที่แฟนๆเหล่านั้นทำนั่นมันเริ่มมากเกินไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับดาราสาวคนอื่นๆ หรือโปรโมทผลงานที่เกี่ยวข้องกันบนอินเทอร์เน็ต เขาก็จะถูกแฟนๆของอี้ซูซินโจมตี ในความคิดเห็นของพวกเขา การกระทำของเขาดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมต่อดาราของพวกเขาเอง แต่สิ่งที่ฉันอยากจะพูดคือเหตุผลที่ว่าทำไมสองคนนี้ถึงได้รับการยกย่องให้เป็นคู่ ซี พี ก่อนหน้านี้ก็เพราะปัญหาเรื่องงานเท่านั้นเองถึงตรงนี้บางคนคงคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงสิ่งที่แฟนๆทำเท่านั้น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอี้ซูซินล่ะ ตราบใดที่คุณเข้าใจบางสิ่งที่อี้ซูซินเคยทำมาก่อน คุณจะพบว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา ไม่เช่นนั้นเธอจะพูดทางอินเทอร์เน็ตว่า ฉันหวังว่าคนอื่นจะช่วยฉันทะเลาะได้ได้อย่างไร หลังจากได้ทราบว่าเธอและแฟนๆของเธอทำอะไรชาวเน็ตจำนวนมากก็สนับสนุนแนวทางของหวังเฮอตีเป็นอย่างมาก คุณคิดว่าพวกเขาทำแบบนี้ถูกต้องไหม โอ้โห แรงนะคะ ข่าวจีนก็มาแบบค่อนข้างตรงทีเดียวค่ะ ทีนี้เรามาดูทางด้านของเพจไทยกันบ้างนะคะ ให้เครดิตไปที่บันเทิงข่าวสารบันเทิงจีนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามกันไว้นะ เอาละค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องราวที่นักแสดงชายหวังเฮ่อตี้ฟ้องร้องแฟนคลับหลักนะคะ จำนวนหลายคนของนักแสดงหญิงวีซูซิน ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงแล้วก็ติดเทรนด์ค้นหายอดนิยมนะคะ บนเวยปัวค่ะ ข้อมูลสำคัญของเหตุการณ์มีดังนี้นะคะ ความเป็นมาของเหตุการณ์สาเหตุของการฟ้องก็คือสตูดิโอของหวังเฮ่อตี้กล่าวหาว่าแฟนคลับรายใหญ่ของวีซูซินได้ทำการคุกคามทางโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงการสร้างข่าวลือลามกอนาจารการเปิดแฮชแท็กในเชิงรบของเขานะคะ แล้วก็การโจมตีส่วนบุคคลและการใส่ร้ายป้ายสี ภาพลักษณ์ของเขาอย่างมุ่งร้ายในช่วงโปรโมทละครเรื่องใหม่ของเขาเนื้อหาหลักฐานที่รวบรวมได้ครอบคลุมภาพหน้าจอจำนวนมากของคำพูดหยาบคายในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งบางส่วนไม่ได้ถูกเปิดเผย เนื่องจากมีความรุนแรงเกินไป ความขัดแย้งระหว่างแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายสามารถย้อนกลับไปได้ถึงช่วงที่พวกเขาทำงานร่วมกันในละครเรื่องของรักของข้าในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการโปรโมทละครการเปรียบเทียบราคาอัลบั้มและอื่นๆ ความคืบหน้าทางกฎหมาย คดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ศาลประชาชนเขตผู่โถ นครเซี่ยงไฮ้จะพิจารณาคดีพิพาทเรื่องสิทธิในภาพเหมือนในวันที่ เจ็ด นะคะ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการขอข้อมูลชื่อจริงของจำเลยจากแพลตฟอร์มเวยปัวและยังไม่ได้เริ่มการพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการแฟนคลับคนดังของอี้ซูซินตอบโต้ท่าทีของแฟนคลับที่เกี่ยวข้อง แฟนคลับคนดังของอี้ซูซินที่ถูกฟ้องร้องได้โพสต์บนเวยปัวโดยกล่าวว่าเช่นเดียวกับกระบวนการเมื่อปลายเดือนธันวาปีที่แล้วยังคงอยู่ในขั้นตอนการฟ้องร้องเวยปัวเพื่อขอข้อมูลชื่อจริงเมื่อเทียบกับความผันผวนทางอารมณ์เมื่อทราบว่าถูกฟ้องร้องครั้งแรกฉันโอเคและเผชิญหน้ากับมันอย่างสงบเมื่อมันมาถึงแล้วฉันก็จะปล่อยให้มันเป็นไป เธอไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเฉพาะของคดีเพียงแต่ระบุว่าจะให้ความร่วมมือกับกระบวนการทางกฎหมายข้อโต้แย้งในกลุ่มแฟนคลับชาวเน็ตบางคนชี้ให้เห็นว่าแฟนคลับคนดังบางคนที่ถูกฟ้องร้องเคยปรากฏตัวในผลงานละครโทรทัศน์ของอี้ซูซินหรือสงสัยว่ามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับสตูดิโอของเธอในขณะที่แฟนคลับของอี้ซูซินเน้นย้ำว่าก่อนหน้านี้พวกเขาเคยฟ้องร้องแฟนคลับของหวังเฮ่อตี้ในข้อหาใส่ร้ายแต่ไม่ได้รับการตอบรับจากสาธารณชนในระดับเดียวกัน จุดยืนของทั้งสองฝ่ายและความคิดเห็นของสาธารณชนฝ่ายของหวังเฮ่อตี้เห็นว่าสตูดิโอของเขาเน้นย้ำว่าการฟ้องร้องมีจุดมุ่งหมายเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางอินเทอร์เน็ตรักษาบรรยากาศการสร้างผลงานตามปกติของนักแสดงและระบุว่าการดำเนินงานทางกฎหมายต่อผู้ที่ให้ร้ายจะกลายเป็นเรื่องปกติและอาจมีการเพิ่มคู่กรณีที่ละเมิดสิทธิ์เพิ่มเติมในภายหลังผู้สนับสนุนมองว่าการกระทำนี้เป็นการตอบโต้ที่สมเหตุสมผลต่อความรุนแรงทางอินเทอร์เน็ตที่เกิดขึ้นมายาวนานทางฝ่ายอี้ซูซินตอบโต้ว่าอี้ซูซินเองไม่ได้ตอบสนองโดยตรงแต่ในกลุ่มแฟนคลับมีความเห็นสองแบบ ส่วนหนึ่งตั้งคำถามว่าทีมงานของหวังเฮ่อตี้ใช้การปกป้องสิทธิ์เพื่อโปรโมทละครเรื่องใหม่ ในขณะที่อีกส่วนเรียกร้องให้มองกระบวนการทางกฎหมายอย่างมีเหตุผล ผลกระทบต่อวงการและนัยยะสำคัญทางกฎหมาย นักกฎหมายชี้ให้เห็นว่าคดีประเภทนี้อาจสร้างแบบอย่างให้กับรูปแบบการปกป้องสิทธิของคนในวงการบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบปรามเครือข่ายแอนตี้แฟนอาชีพ ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายได้ใช้ช่องทางทางกฎหมายเพื่อจัดการกับข้อพิพาทด้านชื่อเสียงมาหลายครั้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการตระหนักถึงสิทธิในการปกป้องตนเองจากความรุนแรงทางโลกออนไลน์ของเหล่าคนดังที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ที่แฟนเพจนะคะ เขาก็ได้มีคำเตือนเอาไว้ด้วย คำเตือนความเสี่ยงนะคะ ก็บอกว่าข้อมูลบางส่วนเช่น แฟนคลับกล่าวหาซึ่งกันและกันว่ายุยงให้เกิดการโจมตีทางโลกไซเบอร์ มีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการเชื่อถือค่ะ แล้วก็รายละเอียดของคดีก็ต้องเป็นไปตามคำตัดสินสุดท้ายของศาลเท่านั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่บานปลายใหญ่โตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นถ้าตามข่าวก็คือเป็นแฟนคลับที่มีความใกล้ชิดมากๆกับทางคุณอี้ซูซินนั่นเองค่ะ พวกเราก็นึกถึงภาพเก่าๆเนาะตอนที่พวกเขาโปรโมทละครด้วยกันอะไรด้วยกันน่ารักอ่ะเออไปออกรายการ Hello Saturday อะไรก็ตามนะคะ เป็นคู่เคมีที่น่ารักมากๆเลย แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะก็อายุยังน้อยกันก็ต้องมีโปรเจกต์มากมายเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ต้องก็ต้องอย่าร้อนมากนะหวานว่าคือมันก็เป็นอย่างนี้แหละเหมือนกับท้องทะเลเหมือนกับชายหาดนะคะ มีมีตอนนี้ดาราที่เราชอบอาจจะยังคงโด่งดังอยู่มีผลงานเยอะแต่เดี๋ยวก็มีคลื่นลูกใหม่มาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นรักใครชอบใครก็ขอให้ไปในทางสร้างสรรค์ละกันค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อย่าคอมเมนต์อะไรที่เป็นคำหยาบมานะแอดหวานไม่ปล่อยผ่านนะจ๊ะ แอดหวานอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็คำหยาบมากๆรับรองไม่ผ่านออกมาแน่ๆขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ